เอาอีกแล้ว
ระเบิดอีกแล้ว เหนือจดใต้เชียงไฮ้ปัตตานีก็แรปได้นะ เรามาสักครู่กันดีกว่าไหมสักครู่เดี๋ยวหนึ่งพันผมแยกกลางร่มนะ <laughs> มัน
มึงจะรีบอะไรขนาดนั้น
มันกลางร่มได้หนึ่งพันไงเอ้ยเดี๋ยวผมกลางไม่ได้ผมกลางหนึ่งพันในเบอร์สามกลางด้วย
มึงจะเห็นเหรอ
<laughs> มันด่าแน่ถ้าผมกลางร่มหนึ่งพัน cancel cancel ข้างหลังมีรถส้มอ่ะ ซ้ายมือมีรถสองตุก เอาไหม
ไม่กูร่อนถึง
เหรอผมก็ถึงเหมือนกันนะพี่ถึง
แต่เพื่อนอะไปเอา
ใช่ผมพาเบอร์สามไปเอารถ แต่พอเบอร์สามเลิกติดตามดิ่งไปเอารถปุ๊บผมก็เลี้ยวตามพี่นะ
อ๋อ อะไรวะ เดี๋ยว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 วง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  วง
<laughs>
อย่าบอกวงอย่างเฮียอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่น่าจะดูจากเส้น ขีดขาวไอ้
โอ้โห ไม่น่าจะตรงไหน
ไม่น่าจะไกล ขนาดนั้น ก็ระยะห่างเรากับวงอยู่ที่ พี่เห็นหลังตัวเลขมันจะมีขีดขาวอยู่อะ ไอ้แถบฟ้าบนแมปแถบฟ้าที่ว่าวงบีบอะ
เดี๋ยวแล้วทำไมมีเสียงปืน ทำไมมีเสียงรถมา
บอทนะอย่าคิดมาก อาจจะเป็น ครูเวรก็ได้พี่ครูเวร
ครับไอเวนนั่นนะนะ
<laughs> ครูมาเข้าเวรพี่ครูเวร
ว่าไม่ใช่ละ เอ้า เอ้า ไปช่วยดิ
ช่วยอะไรแล้วมีแต่กระสุนเขียวเนี่ยเพิ่งจะได้หยิบเอ็ม เอาช่วยก็ช่วยมา double มา โอ้ย อีตีนอีกคนยิงเคยเล่นกับเรานึกว่าไหนอะ
เนี่ยอยู่ในบ้านเนี้ยออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
ขึ้นรถหนีว่ะ รถรถรถ หลังรถหลังรถ
ตายซะ ทำเพื่อนกู
แล้วมีเสาดึงไม่เป็นไรเก็บบูชิปก่อนไหนเพื่อนอยู่ไหน
นี่เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วล่ะไปดึงเลยไปดึงเลย
เออ
มีเสาดึงอยู่
คุ้มกันให้ด้วย
คุ้มกันกับปืน double เหรอ
ใช่
ไม่ดีหรอก ขอเปลี่ยนกันเมื่อกี้จัดหมดเลยทั้งไฟทั้งระเบิด ไม่มีกัก
ลงให้ดังบุ่ม
ไม่มีกักบอกเลยเมื่อกี้ ให้ทุกนัดเลย
ลงให้ดังบุ่มบอม
<laughs> ลงให้ได้เกลียดกันไปข้างหนึ่งอะ
บอกแล้วว่าไปช่วยเพื่อน
แล้วก็โทรเรียกมันกลับมาพร้อมกับบอกมันว่ามึงไม่มีสิทธิ์ไปไหน
แล้ว <laughs> ไม่สิไปไหน
<laughs>
กูไม่อนุญาตให้มึงตาย
โอ้โหรถระเบิดท่านี้เลย <laughs> ขึ้นมาค้างอยู่บนชิงช้า
ตาเดเลยอะ
ไอ้นี่โดนทั้งไฟโดนทั้งอะไร ครบสูตร นี่ วี เอ็ม ยี่สิบสี่กับ อาร์ เก้า ว่ะ
เอาสิ
เฮียละ
อะไร
เสียงใครก็ไม่รู้วิ่งมา
ข้างไหน
หน้าผม
มาร์คจุดข้างหน้า
เอ่อหนึ่งเก้าห้ารั้ว มาร์กไม่ได้ เนี่ย ทางเนี้ย อยู่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เข้าตรงนี้ละชุดขาว
เรียกร้องความสนใจ
ระเบิดไปก่อนหนึ่งลูก ถอนถอนถอนนั่นไง
อื้อหือ ออกไปแล้ว
อยู่นี่
ระวังระเบิด
ระเบิด
อยู่นี่
ไปข้างหลังละไปข้างหลังละ
กันไว้เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนนี่
ระเบิดใส่ผม ตีเดียวกันตีเดียวกัน มันมาบูชิเพื่อน อย่าดึงอย่ามาใส่ผมมันจะระเบิดมาอีก หลังรั้วอยู่หลังรั้ว พี่เก็บบุยชิปเพื่อนมันไปทิ้งเลยได้ไหม เพื่อเราตุย นี่นี่นี่เก็บบุยชิปกล่องนี้ออกไปเก็บบุยชิปกล่องนี้ออกไป กล่องข้างผมอะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ระวังระวังระวัง ตาย
ตายเลย
ดึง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 เร็วเร็ว
เพื่อนก็มาแล้ว
ทัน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 อยู่ทันอยู่ทันอยู่ ดึงผมเสร็จดึงเพื่อนต่อได้เลย
ได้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 
มันดาวก่อนตายหรือว่าไง
ได้ตายเลยตายเลย
โอเค ผมเก็บคูณหกไว้ให้พี่เนี่ย
ได้แล้ว
ล่ะ ไอ้ตีนั้นเล่นเก่งนะไอ้ตีที่เรายิงอะ ตีใหญ่อยู่นะ เราเจอบ่อยนะและเคยอยู่เคยเล่นด้วยกันกับเราด้วยนะ
เดี๋ยว ใครวะ
ฮะ
ใคร ใคร
ตัวตีเมื่อกี้ไง ไอ้สองตัวนั่นน่ะ <laughs> ไอ้ตีเมื่อกี้แหละ
กูไม่ใช่รู้จักนะ
ใช่ใช่แต่ว่าชื่อตีมันผมจำได้เคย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 สุ่มห้องเจอกันอยู่
เอาละ
เอ้ยไปด้วยกันเป้า เอ้ย ไป เอ้ย มีเจ้าของแง่เลย นั่นไง นั่นไง ตาย
โอ้โห
โอ้โห ยาไปอย่างเร็วเลยแต่ละคน หยิบยากันไปก่อนเลย ไม่เหลือให้เลย
บ้าเอ้ย
เข้าจุดที่เล่นได้ละ คูณแปดไม่ได้ช่วยอะไรเลย เย้ย มีรถพุ่งมาพี่ระวัง มาร์คส้มโดดลงน้ำเลยนะ
อือฮึ
มาร์คส้มโดดลงน้ำระวังด้วย
ไม่รถพุ่งไปข้างหน้า
รถจอด รถจอด เต็มตี้ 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 รถมาเต็มตี้ หยุดยิง หยุดยิง เราหยุดยิง ถ้าเพื่อนหยุดได้จะดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
แล้วก็หยุดไม่ได้ด้วยเพื่อน น็อก เอ้ยชื่อโคตรคุ้นเลย
อยู่นี่ อ่ะ
<laughs> ชื่อโคตรคุ้นเลย เมื่อวานก็เจอไอ้ตัวเนี้ย
เจ็บ
เรียบร้อย เคลียร์ เพื่อนกระโดดออกมาพอดีไม่ทัน <laughs> จะยิงน็อกทุกตัวไม่ได้นะ ใครยังเคาะมาอยู่อีก อ๋อ มาร์กเหลืองเหรอ
อืมมีจุด mark เหลืองอยู่
ยัง
เนี่ยอยู่เนี่ย
อ่า นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ข้างหน้ายังไม่หมดนะ ดูฝั่งโน้นไปก่อน ดูฝั่งมาร์กเหลืองไปก่อน เดี๋ยวผมดูฝั่งรถให้ รถยังไม่หมดนะ
มันขึ้นนะมันขึ้นนะมันขึ้นแนวนะ
ใช่ รถออกมาละ รถกลับมาที่รถละ
มีหลังเข้ามีหลังเข้า
โอเค ผมพยายามดูรอบๆอยู่ หลังเราอะ
ใช่ไงหลังเราเนี่ยแหละ
มีเบอร์เขียวเกือบนั้นล่ะ เจอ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 หิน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 โอ้ย แรง
หินนั้นกูยิงไม่ได้
ผมยิงโดนไปเม็ดนึง ไม่น็อก
มันก็โดนหลังเข้าอยู่นี่
ไอ้คิดเมื่อกี้มึงยิงกู เขายิงดาวกูซ้ำ
<laughs> สวย เดี๋ยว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 มาตรงนี้มาตรงนี้
โดดร่มลงมาเหรอ
อืม
อ่าเราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคผมอยู่หลังพุ่มไม้พร้อมปะทะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เอ้ยกลับเข้าวงวงไปทางโน้นอ่ะเราต้องเข้าวงอ่ะ โดนไม่น็อก
ใครมา
เพื่อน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 
ตกใจ
ผมมากมากบอกเพื่อนว่าระวังตรงนี้ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ reload แล้วแล้วว้า
มึงจะโดนยิงกูไม่ยิง
ผมยิงหลังต้นไม้อยู่ เพื่อนระวังนี้นะ แล้ว กระสุนแม่งจะหมดอะไรตอนนี้
หึ
ต้นไม้ใหญ่ยังอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้
อยู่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  ไม่โดน อุ้ย เลือดจะหมดตัว
ไอ้เหี้ย จากไหนวะจากไหน <laughs> กูโดนจากไหน โอ้กูโดนปืนไอ้นี่เลย
อะไรอ่ะ
ปืนยิงรถถัง
ไอ้นี่ไม่น็อกไอ้นี่เหนียวมาก
กูตายแล้ว
ใช่ผมก็หมดยาแล้วเนี่ยใช้ยาน้ำยาเม็ดอย่างเดียวเลยเนี่ย ในรถไม่มีเลย
อื้อหือที่โดดร่มมานั่นนะ ให้มันปะทะกันก่อนนิ่มๆไปก่อน อือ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 
แต่คลานลงล่างอ่ะล่างเนินนิดเดียวเองอ่ะ
อืออืม
ไม่ทัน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  ไม่ทันล่างเนินนิดเดียวเอง ที่แอบไม่มีเลย นั่นนะที่โดดร่มลงมา
<laughs> ไปสองตัวแม่งโคตร โคตรน่ากลัวเลย
ไม่ถึง ยิงเพลินเลย
เออเรียบร้อย
<laughs> ยิงเพลินเลย แล้ววงอยู่กับมันน่ะ
ใช่ครับ <chuckles>
วงบีบแล้วไอ้โน โอ้ยระเบิดถาโถมขึ้นมาเลยขวา ได้ว่ะเอาลงว่ะ ระเบิดอีกลูก
เออ
เอาไงกระสุนยี่สิบหกนัดได้อยู่ ไม่ทัน ที่สาม
แม่งแล้วโดน
ไอ้นวลยังไม่ตาย
แล้วโดนเอส เอ็มจี เล่น
ใช่